ห้า ทริคที่จะทำให้ผ่าน HSK สี่ ภายใน หนึ่ง เดือนด้วยสกอร์ สองร้อยเจ็ดสิบ คะแนนบวกๆค่ะ
อันดับแรกตั้งเป้าหมายก่อนค่ะว่าเราจะสอบไปทำไม อยากได้คะแนนเท่าไหร่ เขียนให้ชัดเจน แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองด้วยนะ ต่อไปเราก็จะหยิบข้อสอบมาลองนั่งทำดูก่อนหนึ่งชุดแบบไม่จับเวลานะคะ เพื่อเป็นการทำความเข้าใจกับข้อสอบ เราจะได้ไม่เซอร์ไพรส์เวลาเข้าห้องสอบจริงๆ และแน่นอนว่า <laughs> พังยับเยินเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะจำคำศัพท์และเรียนรู้ grammar ที่ข้อสอบออกค่ะ โดยปกติแล้วคำศัพท์ก็จะมีคำศัพท์ที่เรารู้อยู่แล้ว และคำศัพท์ใหม่แกะกล่อง เราก็จะเขียนคำศัพท์ใหม่ที่เราไม่รู้ใส่สมุดพร้อมกับเขียนพินอินและคำแปล โดยเราจะตั้งเป้าว่าเราจะต้องท่องให้ได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ต่อไปเราก็จะทำข้อสอบเก่า โดยจะจับเวลาอย่างจริงจัง ซึ่งข้อสอบเก่าเราก็จะหาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลย ปกติแล้วคะแนนที่เราสอบได้จริงก็จะใกล้เคียงกับตอนที่เราฝึกจับเวลาทำข้อสอบค่ะ และสุดท้ายเป็นข้อที่สำคัญมากที่จะทำให้เราได้คะแนนเยอะค่ะ นั่นก็คือการเรียนรู้จากข้อผิดพลาด โดยการหา mistake ของตัวเองให้เจอ เราจะเขียนข้อผิดพลาดทั้งหมด ทั้งคำศัพท์และ grammar ใส่สมุด เพื่ออุดรอยรั่วของตัวเองให้ได้มากที่สุด และนี่คือ